รกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็จะพามาเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือยอด Follow ใน Tik t o k กันค่ะวิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะแล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะเมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM Social กันแล้วนะคะสําหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยค่ะและใครคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เอาไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะคะชื่อผู้ใช้อีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านแล้วก็อย่าลืมติข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะก็ไม่จําเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะคะหรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะแล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะเราก็จะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกเลยค่ะก็จะมี Facebook นะคะมี Tik t o ็อกมี i อจี YouTube มีทวิตเตอร์เนาะแล้วก็มีน่นๆเยอะแย่มากมายเลยนะคะวันนี้เราก็จะอยู่กับ Tik t o ็อกค่ะแล้วก็เลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามนะคะบริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่รต้องการได้เลยนะอ่านดูได้เลยนะคะความเร็วกับเลทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะหรือว่าจะเลือกตามเราเป็นนอันแรก ีก็ได้นะคะคแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะเราก็จะไปที่หน้าทิกต o อกของเรานะคะเปิดโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเลยค่ะแล้วก,กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะนํามาใส่แท็บเลยแล้วก็ใส่ปริมาณค่ะวันนี้ก็จะเพิ่ม100่อคนนะคะข้างล่างก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนอนแล้วกดส่งตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะก็แสดงว่ารำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะและสําหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจํานวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้เข้ามาใช้ใหม่ค่ะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะมาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะก็จะมีทั้งหมด2ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะก็เติมขั้นต่ำา1บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน50,000บาทต่อครั้งรับโบนัส5%เนะคะเมื่อเติม1,000บาทขึ้นไปด้วยนะเราก็มาใส่จํานวนเงินตรงนี้ค่ะแล้วกดจ่ายตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะแล้วก็สามารถอ่านคําแนะนําด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ดําเนินการตามไปได้เลยค่ะส่วนคริปโตค่ะก็จะเป็นขั้นต่ํา100บาทนะคะสูงสุดไม่เกินห0,000บาทต่อครั้งรับโบนัสทันที5%เค่ะมาเติม500บาทขึ้นไปด้วยนะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะไปดูเมนูต่อไปค่ะไปดูประวัติการสังซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทําการสั่งซื้อไปหนอทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะทําการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กําลังดําเนินการอยู่นั่นเองนะสําหรับใครนะคะที่เขามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือย,อยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่นะคะแล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปแล้วก็ใส่ข้อความเนาะหรือต้องการใส่รูปภาพนะคะก็สามารถคลิกแท็กฟล์ตรงนี้ค่ะแล้วก็นํารูปภาพเข้ามาได้เลยนะแล้วกดส่งตัวตรงนี้นะคะเมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนําเพื่อนค่ะเราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนงเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะเราก็จะได้รับอัตราคอมมิชชั่นอีก3%ด้วยนะคะค่ะแล้วก็จะกลับไปดูที่ทิกตอกของเรากันนะคะไปดูยอดฟอลโล่ของเรากัน อตอนนี้นะคะผู้ติดตามหรือยอด Follow นะคะก็อยู่ที่26คนนะเดี๋ยวเราก็จะขอลีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาแล้วค่ะยอดผู้ติดตามของเราค่ะจาก26คนนะคะก็ขึ้นมาเป็น126คนกันแล้วค่ะก็ถือว่าดําเนินการไวมากๆเลยเนาะเราสั่งซื้อไปถึง2อนสาที่เองนะคะก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะก็ลองเข้ามาใช้กันดูได้นะและทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้นะคะสําหรับวันนี้ใครสนใจค่ะเดี๋ยวเราะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้ว ะะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะหากวันนี้ผะการใดไปเนาะก็ขอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ